FC รักนะแต่ไม่แสดงออก FC คุณลุงคุณป้าทั่วโลกทั่วประเทศ ทุกภาคของประเทศไทยที่ยังเชื่อใจแล้วก็คิดว่าลุงไม่ได้เป็นคนทำแน่นอน 1,000,000% แต่อีกฝ่ายตอนนี้ลุงนะคะโดนกระแสสังคมว่าลุงเป็นนักโทษชายนะคะทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสินนะคะตัดสินไปแค่ศาลเดียวนะคะก็เคารพในการตัดสินของศาลตั้งแต่วันแรกที่ทั้งลุงทั้ง FC ลุงป้าก็พูดเหมือนกัน วันนี้หลายๆคนก็คิดไปก็ไม่เป็นไร ถ้าสมมุติว่าลุงทำจริงมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลุงไม่ทำหลายคนไม่รู้นะเพราะว่าแอดหอมเชื่อในบาปบุญคุณโทษถามว่าตัวเองไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับลุงเป็นแค่ FC ที่ดูข่าววันแรกแล้วก็ติดตามมาตลอด ติดตามมาตั้งแต่วันแรกที่เขาตามหาตอนแรกมันจะมีทั้งหมดหมู่บ้านเนาะไม่ได้คิดว่าสงสัยลุง ลุงตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนถูกสงสัยจนไปออกรายการนะคะผู้เสียศูนย์ณดาวอังคารบอกสงสัยลุงไทำลายไม่ตรงลุงเป็นคนตรงๆและทำงานนี่ทำอย่างเดียวไม่เคยดูเวลาเวล่ำเวลาเหมือนทุกวันนี้ขนาดลุงบางคนบอกว่าลุงร่ำรวยแล้วยังไงนะคะแต่ลุงก็ทำงานเหมือนเดิมทำงานจนลืมเวลากินข้าววันๆไม่เคยค่อยกินข้าวเวลาทำงานกินแต่กาแฟพูดทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้นะเพราะว่าตัวเองจากเป็น FC 8 เดือนก็ได้เดินทางไปอยู่ไปตามชีวิตลุงเพราะลุงชอบทำบุญนะคะก็ไปร่วมทำบุญกับลุงเราก็ชอบทำบุญกับลุงอยู่แล้วก็เลยไปนะคะไปทุกครั้งไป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 กลับกลับแรกๆก็คุณสาไปส่งนะคะคนข้างกายไปส่งขอลูกขอครอบครัวไปยิ่งไปอยู่ไปสัมผัสไปใกล้ชิดและอยู่ด้วยกันก็เหมือนพ่อจิมพูดเมื่อวานมาครั้งแรกจากที่เขาไม่มีอะไรเป็นหนี้เป็นสินพ่อจิมเคยเล่าให้ฟังเงินค่าเช่าจ่ายเช่าเปิดสโตเขาเรียกว่าเปิดห้องรับถ่ายรูปแทบไม่มีเงินจ่ายค่าเช่านะคะพ่อจิมเคยพูดไว้จำไม่ผิดนะจ๊ะแต่วันนี้หลายคนไม่ว่าจะเป็นน้องแอนหรือหลายๆคนหลายคนไม่ได้มีแบบว่ามีบ้านมีช่องมีอะไรเหมือนกับเนาะแต่ละคนก็ต่างละอาชีพแต่ละเหตุผลนะคะไม่ได้ก้าวก่ายใครนะแต่พูดโดยที่เราสัมผัสนะคะอยู่ด้วยหลายๆคนหลายๆช่องที่มาได้รับความอบอุ่นได้รับความจริงใจที่อยู่กับลุงกับป้าเราก็เลยผูกพันกันเหมือนวันนี้ป้าจันหอมถึงมาอยู่เชียงรายก็ไม่เคยทิ้งลุงแล้วจะบอกแล้วว่าจะไม่ทิ้งตลอดไปนะคะจะดูถึงลุงจะเป็นยังไงแต่เรารู้ว่าคนอย่างลุงไม่ทำแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าได้สัมผัสได้อยู่เนาะคนเราก็ เป็นผู้ใหญ่กันแล้วไม่ใช่ว่าเป็นเด็ก แต่ว่าไปอยู่นี่ลุงนี่เป็นคนยังไงเราก็รู้ลุงเป็นคนกันเองและเป็นคนพูดตรงๆ ไม่เสแสร้งเป็นคนตรงๆ คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น เสียงดัง ก็คนเกิดปีมะโรงเนาะ คนวันอังคารนะคะ ก็เป็นคนที่จิตใจดี ลุงเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นมานานแล้วทำไมถึงเชื่อ เพราะว่า ได้ไปสัมผัสคนที่ใกล้ชิดลุงไม่ว่าแม่บุญถินก็อยู่คนละบ้านกันอยู่กกตูม แต่ลุงอ่ะเป็นตอนที่อยู่สีกอลุงเป็น หลายอย่าง เป็นนักจิตอาสาเป็น เขาเรียกว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เป็น กรรมการหลายอย่างที่หมู่บ้านเหมือนลุงพูดนั่นแหละค่ะเหมือนว่ากรรมการเงินล้าน แต่ลุงพลคนขยันแล้วก็เป็นคนซื่อ และคนอย่างลุงแม้แต่ปลา ลุงยังไม่ฆ่านะคะ เหล้าเบียร์ลุงไม่กินลุงไม่กินอะไรสักอย่าง ลุงทำแต่งานแต่ลุงกินกาแฟนะยอมรับเลยกินกาแฟเยอะมาก วันๆบางทีนะ เรานะซึ่งเป็น FC แล้วก็เป็น YouTube สายลุงเนาะตอนหลัง ก็จะบอกลุงนะห่วงลุงนะลุงกินข้าวเถอะกินข้าวเถอะอย่างเงี้ยค่ะ คนแก่คนหนึ่งนะคะ ที่ไปติดตามชีวิตลุงแล้วมีความสุข ได้เห็นสิ่งหลาย ๆ อย่างเหมือนเราไปทั้งๆที่ไม่เคยออกบ้านเหมือนเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งที่เราได้ไปสัมผัส และได้ไปอยู่กับคนที่ทุกคนกล่าวว่าเป็นนักโทษชายวันนี้นะคะ เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนใจบุญ ไม่เคยคิดอะไร มีเงิน ถามว่าลุงทำงาน ลุงทำงานแล้วลุงขยันมีบริษัทนะจากที่ลุงไม่มีบริษัทนะคะ และลุงก็มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เพราะว่าเขาเชื่อว่าลุงไม่ผิด และวันนี้ก็ผู้ใหญ่ที่เชื่อลุงยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เมื่อก่อนมีคนคนหนึ่งเข้ามานะคะ ที่แรกเข้ามาก็เหมือนจะดี ตอนหลังมาบอกว่า FC ลุงป้าหนีไปหมดแล้วนะ แต่คนนั้นนะ คนที่วิปริตจิตใจวิปริตนะคะ หน้าตาก็วิปริตนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ก็บาปบุญมีจริงก็กราบสาธุนะคะเนาะ ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะ คนเขาไม่สำนึกก็ไม่สำนึกเนาะ เรียกว่าชีวิตตัวเองทุกวันนี้กลับไปหันไปมองว่าครอบครัวตัวเองเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่ทำเนี่ยมันถูกต้องไหมก็แล้วแต่เนาะมันคงจะเป็นเวรเป็นกรรมของลูกของเต้าเขาเนาะเขาเรียกว่าเกิดมาผิดที่ผิดทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าสำหรับคุณป้าจันหอมนะ กลัวมากเลยบาปบุญนะคะ ถ้าเราไม่หยุด ทำนะ มันก็คงต่อไปถึงลูกถึงหลานเราโน่นนะ <laughs> ตัวเองยังอายุไม่เยอะเนาะอย่างเนี้ยป้าจันหอมอายุจะ60แล้วเป็นคนกลัวบาปกลัวบุญตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็สั่งสอนลูกเสมอนะคะ อันไหนที่เรารู้ว่าเราทำแล้วมันคงไม่ดีคงทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะเราจะไม่ทำนะคะ ก็ไปไปกลับกลับก็3 ปีนะคะ กลับทุกเดือน เพราะว่าขอลูก แล้วสัญญากับลูกว่าแม่จะกลับมาทุกเดือนนะคะถามว่าไปตรงนั้นมีรายได้ไหมไม่ค่ะไม่เยอะนะได้นิดหน่อยแต่ว่าใช้เงินของตัวเองค่ะตลอดเลย3 ปีนะคะจะ3 ปีพอดีที่กลับมานะคะตั้งแต่ไปอยู่ที่สี่กอแล้วก็จำปาดง นะคะจำปาดงนครเดี๋ยวมาฟังนะคะ ท่านผู้ใหญ่นะคะที่เคยมาเขาเรียกว่าอนุกรรมการนะคะมาแต่แรกนะคะ ท่านก็พูดอยู่เสมอ ทำไมถึงมีการสงสัยหลายคนนะวันนั้นการตัดสินนะคะก็เคารพทางศาล แต่ว่า ศาลสูงสุดเบื้องบนใช่ไหมเนาะคุณย่าก็ป้าจันหอมก็ความถ้าพูดผิดก็กราบขอโทษนะคะคือไม่มีความรู้ทั้งหมดเนาะก็ฟังนะคะวันนั้นดูหน้าจอทั้งวันเลยนะคะแล้วก็บอกคุณลุงว่าป้าจะเป็นกำลังใจลุงที่หน้าจอนะคะเนาะ ก็ดูทั้งวัน ก็ ร้องไห้ตั้งแต่วันก่อนแล้วค่ะวันที่ตามาหาหลานนะคะโดยเราเคยอยู่ด้วยกันเนาะเราก็พอรู้ว่าจิตใจเป็นยังไงนะคะก็ห้ามใจไม่ได้เนาะคนแก่นะคะก็ ร้องไห้ตามนะคะก็บอกลุงนะคะยิ่งวันโดนตัดสินแล้วเนาะแล้วก็มีการป่วนหน้าศาลอะไรเราก็แทบไม่ วันนั้นนะคะตั้งแต่วันนั้นมาก็นอนไม่หลับเมื่อคืนนี้หลับดีหน่อยนะคะเห็นลุงไปออกรายการโน่นเขามีกระแสที่ดีเนาะรายการคม อะไรนะชัดๆอะไรนะ <laughs> เคลียร์ชัดๆนะคะก็ไม่เป็นไรคุณลุงสู้ต่อไปนะคะเดี๋ยวฟังท่านนะคะเนาะ ค่ะ
ว่า
ใช่
ลุงพลมีพยานเห็นว่าลุงพลไปเจอน้อง
อืม
และบวกกับเด็กขึ้นไปเองไม่ได้
ลองฟังและใช้วิจารณญาณฟังนะคะอย่างกับ
ความเชื่อของศาล ทำให้ลุงพลวันนี้ถูกตัดสิน
ฟังอย่างมีสตินะคะ
ประมาท เป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตาย คุณรุตมองยังไงเรื่องนี้ไง
คือความสงสัยนะหลังจากคำพิพากษาเนี่ย
ฟังท่านวิรุธนะคะ
ครับ
ความสงสัยก็มีมานานแล้วล่ะนะเดี๋ยว
มีตลอดเวลา
มีตลอดเวลานะฮะตั้งแต่การแจ้งข้อหาอัยการสั่งฟ้องมาคำพิพากษานี่ก็ยังเกิดความสงสัย
ครับ
ความสงสัยไม่ใช่ความสงสัยของผมคนเดียวส่วนตัวนะเป็นความสงสัยของคนจำนวนมาก
ครับ
แม้กระทั่งอธิบดีผู้พิพากษาก็สงสัย
ตอนท้าย
ท้ายคำพิพากษาอ้างหนึ่งด้วยใช่ไหม ผู้พิพากษายังสงสัยหัวหน้าศาลยังสงสัยเลย
ก็คือสงสัยเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สงสัยนะฮะหลักของความผิดอาญาเนี่ยนะการลงโทษความผิดอาญามันต้องสิ้นสงสัย ใช่ไหมฮะ
จะลงโทษคนคนหนึ่ง
ถ้าต้องสิ้นสงสัยเลยนะฮะว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดหนึ่งมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง
ครับ
และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น แต่นี่มันสงสัยทั้งสอง step เลย ว่ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับแต่สิ่งที่
เพราะว่าที่บอกว่า น้องเดินขึ้นไปไม่ได้มันเป็นความเชื่อ ความเชื่อไม่ใช่ความจริง
3 ขวบเองนะ
มันก็ความเชื่อมันไม่ใช่คือมันไม่ใช่เป็นภาวะปกติแล้วก็เกินจินตนาการของคนปกติเวลามนุษย์มันดิ้นรนใช่ไหมฮะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในสภาพใดเดินแบบใดเดินหลายวันเดินใช่ไหมฮะเดินไปร้องไห้ไปดิ้นรนหาชีวิตรอดเห็นก้อนหินใหญ่ก็พยายามจะขึ้นไปเพื่อหาจุดพัก
ครับ
มันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับ
ย้ำนะฮะ
คุณวิรัตคิดว่าเด็ก3 ขวบเดินขึ้นได้
มันอยู่ในวิสัยผมใช้คำว่าอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้
ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง
ใช่ครับยิ่งถ้าเดินตามพ่อแม่ไปนี่ผมว่าได้เลย ทีนี้เดี๋ยวจะเท้าความว่าทำไมผมดึงเข้าไปผมเป็นอนุกรรมการยุติธรรมนะฮะแล้วก็ไปกันนะฮะสองไปกับคณะเขาก็เดินเข้าไปถึงจุดเลยนะที่พบศพน้องใช้เวลาขึ้นก็ประมาณชั่วโมงมั้งลง45
ครับ
นาทีอะไรประมาณนี้
ครับ
นะฮะก็เห็นผมก็บอกว่ามันเดินได้
ขึ้นได้
เดินได้หลายคนก็บอกว่าเดินได้ นะฮะ
ไม่ตรงกับที่ตำรวจ
ไม่ตรงหรอกมันเป็นความเชื่อ
ตั้งสมมติฐาน
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเดินในภาวะปกตินะ
ครับครับ
อยู่ในวิสัยที่เดินได้ ไม่ใช่เดินไม่ได้อย่างแน่แท้
ครับ บวกกับมีคนเห็นลุงพลในเวลานั้นอยู่ใกล้กับ ครับบวกกับมีคนเห็นลุงพลในเวลานั้นอยู่ใกล้กับทางขึ้นเขาตรงนั้น ประกอบกันได้ไหมว่า
คนละเรื่อง ใช่ไหมคนละเรื่องกันเลย คืออย่างนี้เราดูจากคือที่ศาลพิพากษาลงโทษไม่ได้ลงโทษเรื่องฆ่าเลยนะ ถูกไหมฮะ
ประมาท
เพราะว่าตั้งข้อหานี่ฆ่า
อ่า
ถ้าพฤติการเป็นไปตามที่กล่าวหาในการแจ้งข้อหาของตำรวจแต่แรกการฟ้องของอัยการ ก็คือว่าลุงพลเนี่ยแบกน้องชมพู่ขึ้นไป
อ่า
อาจจะสลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะแบกขึ้นไปบนภูเขาก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
น้องชมพู่ถูกตบสลบใช่ไหมน้องคงไม่ได้เดินอ่ะ
อ่า
ต้องแบกขึ้นไป
ครับ
การแบกขึ้นไปไม่มีใครเห็นหนึ่งไม่มีใครเห็นก็สองดีเอ็นเอติดไหม มันควรจะติดไหม
ถ้าคนแบกกัน
ที่บนศพน้องชมพู่อ่ะ
อ่า
1 ชั่วโมงเหงื่อไหลใครย้อยอ่ะ ชั่วโมงกว่าๆด้วยผมว่าถ้าแบกอ่ะ
ต้องติดกันอ่ะดีเอ็นเอของลุงพลกับของชมพู่
มันควรจะมีไหม
ก็ควรมีถ้าแบกขึ้นไปจริงๆเดินไปชั่วโมง
ใช่ใช่ เป็นชั่วโมงทั้งติดที่เสื้อผ้าติดที่ร่างกายเนื้อตัวอะไรก็แล้วแต่
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็ต้องลงโทษข้อหาฆ่า เป็นการฆ่าแบบเล็งเห็นผลก็คือว่าเอาไปปล่อยรู้ว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวน้องต้องตายเพราะว่าใช่ไหมอดอาหารไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
ครับ
แล้วก็ฆ่าโดยไตร่ตรองนะ
คือวางแผนเลย
ก็คิดตั้งแต่ข้างล่างไง
อ่า
ว่าจะเอาไปปล่อยแล้วจะตาย
แต่ตำรวจบอก
แต่ไม่ได้ลงโทษข้อหานี้
เหมือนกับทำร้ายไปเผลอพลั้งเผลอไป
อืม
เราก็เฮ้ยไม่รู้ทำยังไง ก็เลยแบกน้องไป
อืม
ขึ้นบนเขา
อืม
ไม่ได้มีเจตนาฆ่า
อืม
ตั้งแต่ต้นเพราะว่าอาจจะเป็นลุงกับหลานด้วย
ก็ถือเป็นเจตนาแบบเล็งเห็นผล
แต่ไม่มีมูลจูงใจ ว่าต้องฆาตกรรมทำไม
ก็หาไม่เจอก็ไม่มีไง
อ่าอ๋อแต่เล็งเห็นผล
เมื่อไม่มีแรง เมื่อไม่มีแรงจูงใจมันก็เป็นข้อสงสัยอ่ะ และสงสัยก็ต้องยกโดยหลักการ ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยไป
อ่า
ถูกไหมฮะ
ไม่เดี๋ยวคนจะคิดว่าคุณเข้าข้างลุงพลนะเนี่ย
พูดตามจริง
ตามหลัก
เข้าข้างไม่เข้าข้างไม่รู้มันจะเข้าข้างใครก็ไม่รู้ผมพูดตามเหตุตามผล
แต่คุณรู้ดูเหตุการณ์แล้วมันมีข้อสงสัยเยอะ
ก็อธิบดีศาลยังสงสัยเลยหัวหน้าศาลก็ยังสงสัยใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะผม
ส่วนพิรุธต่างๆเช่นลุงพลบอกจะไปรับพระ
เดี๋ยวฟัง
ตอนกี่โมง
ต่ออีกนะคะสำหรับคลิปนี้ลงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลัง
แล้วให้การไม่ตรงกันหรือแม้กระทั่ง ไปบอกคนที่เห็น